อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานัง ทานังเม ปาริสุทธังอาสาวกาขยาวหังนิพพานาสกตังโหนตุ อนาคเตกาเล สาธุสาธุส่วนผลทานของพวกโมคน้อยได้ให้ดีแล้วขอให้เป็นผลทานอันบริสุทธิ์ถึงความสิ้นไป แห่งอาสวะกิเลสเครื่องดองสันดานขอให้ถึงพระนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้าพุนเทินอิมัสสมิงฐานีอิมานิภิกขานิสัสสุพยัญชนานิสอุตกานิสตัมปลานิสกิตมรณานิพ่อใหญ่เพื่องสัพพโภสนาอาหาลานิสักกีรนาเพสัสสานิพุทธธรรมาสังฆาบูสานัตถายะอิมานิมายังพันเต บิณฑภัตตานิภัตตานิ อัฏฐปริคาลานิมัตถุมุปปปัสสาทังสัปปริวลังปัจจยทานังภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อัมหากังทิคาลตังอิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์เจ้าผู้เจริญพวกข้าน้อยทั้งหลายขอน้อมถวายข้าวบิณฑบาตพร้อมทั้งภัตตาหารของอัฐะและของแจกต้นเผิงและต้นกระเพิกพร้อมเครื่องบริวารปัจจัยสยทานทั้งหลายเหล่านี้ถวายให้พระสงฆ์ขอให้พระสงฆ์จงหับถ้าหับแล้วเพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุขความเจริญของพวกข้าน้อยทั้งหลายอีกประการหนึ่งพวกข้าน้อยทั้งหลายขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหอดไปถึงดวงจิตดวงวิญญาณพ่อใหญ่เพื่องที่ได้ล่วงลับไป ในเมื่อก่อนขอจงมาหับเอาพร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายเจตชนทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงพร้อมกันมาอนุโมทนาส่วนบุญที่พวกขน้อยได้อุทิศให้ในมื้อนี้หากว่าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขแล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ตราบต่อเท่าเข้าสู่เวียงแก้วก้าวแล้วพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้า พุนเทิน
สาธุ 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 อนุโมทามิ
พุทเทกุกมังปะกตังมายายังพุทโธปฏิคานันตัวสยันตังตลันตะเลสังวริตุงวะพุทเท กายเยนวจายาวเจตัสวะ ธัมเมกุกมังปะกตังมายายัง ธัมโมปฏิคานันตัวสยันตังตลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม กายเยนวจายาวเจตัสวะ สังโฆปฏิคานันตัวสยันตังตลันตะเลสังวริตุงวสังเก อุกาสวันทานิพันเตสะปังอปลาตังขมัทเมปันเตกตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตัง ยังไมหังตาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
เดี๋ยวตัวน้ำเอาพร ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวัมเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะราโสยะถามณิโชติราโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวาสันตุสัพพโร
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
โควินัส
วินัส
สันตุมาเตภวาวันตรายโย
ตุมาเต ภวะวันตรายโย สุขีเท
สุขี เท ขายุโก
โยโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน
ภวะอภิวา ทนาสิริสนิจังวุธาปจา ยิโนจัตตารโอธรร
จัตตารโอธัม มาวัฏ
มาวัฏันติอายุวัน
ั นติอายุวันโน
โน
สุขัง
สุขัง
ภาลัง
ภา ลังอาคาสิเมอากาสิเมยติมิตาสขจามิเปตานัง
กสิเมยติมิตาสังฆจะเมเปตานาทาคีนังทัสสะปุเพกตามนุสารังนาหิรุนังวาโสโกวัญญาวัจจาป
นังทัสสะภูเพกตมนุสารังนาหิรุนังวาโสโกวัญญาวัจจาปาริเทวนา
ริเทวนานาตังเปตานามัทยาเอวังติทันติยาจ
เปตานามัท ยาเอวังติทันติยาจโยอายัญจโกทักขินาทินาสังฆ
โยอายัญจโกทักขินา สังฆเมสุปฏิทิตาธิคารตังหิตายาสาธนาโสปกปฏิโสยติธัมโมจาอายังนิทัส
ปฏิทิตาธิคารตังหิตายาสาธนาโสอุปกปติโสยติธัมโม ยังนิทัสสิโตเปตานาพุทธจักตาอุราราภารัญจภิกขุธรรมา
เปตานาปุสาจกตาอุราราภารัญจปิกุตมานุภาทินังตุมเหหิปุญญ
ทินังตุเมหิปุญญ
ยังปัสสุตังอนัปปกันติ สยันโตโพธิยามุเรสกยานัง พิวัฒโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยโสสยมะอเรอปราสิตาบัลลังเกสิเสปทวิโภคะเร
อภิเสกิสัพพพุทธานัง
อาคาปโตปโมทาติสุนาคตังสุมังคลังสุปาปตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุสยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยโสสยมังคะเลอปราสิตาบัลลังเกสิเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมทาติสุนาคตังสุมังคลังสุปาปตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเท ปาทักขิเน สาธุ